หลังจากจัดแจงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาอาหารเย็น พี่สาฮีของเราพามาทานอาหาร local ของ Indonesia ภายในร้านนะคะ กว้างขวางสะอาดนะคะ แล้วก็คนเยอะด้วยนะ น่าจะอร่อยน่าดู
อาหารอินโดนะคะ
อ๋อ
เป็นแบบ local มาก
ซึ่ง local มากๆที่แบบเราไม่เคยทานมาก่อนนะคะทุกคนแต่รู้สึกว่าเห็นแบบมีกะเพราหมูสับ
ใช่
ไม่มีเมืองไทย
ด้วยนะ มีขนมต้มบานข่อยนะแม่เนี่ยเมื่อกี้มาดูสิเนี่ย
นี่เป็นข้าวโพดใช่ไหม คอน
นี่
ขนมต้มนี่
Appetizer งั้นเอาอันนี้อัน So it should be chicken, right? Chicken. Chicken.
เมนูอาหารเนี่ยหลากหลายมากๆเลยทุกคนไม่คุ้นเลยนะคะ ก็น่าทานทุกอันเลยนะ แต่บางอันก็มีคุ้นหูคุ้นตากันอยู่บ้างนะเล็กน้อยนะคะ ก็ให้พี่ๆเขาช่วยกันสั่งนะทุกคน นั่งรอไม่นานค่ะ อาหารก็ทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เราสั่งกันไปประมาณ 10 อย่างได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะมาครึ่งนึงแล้ว เราจะต้องไปทยอยชิมกันแล้วแหละ
ไม่เป็นไรครับ
เธอรีบกินแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันหิว
โอเค พี่ปอยบอกไม่ไหวแล้วเธอฉันหิว <laughs> จริงๆก็หิวกันทุกคนนะคะตอนนั้น
เอาละค่ะทุกคนทีนี้นะคะ
เลย
อาหารเราก็มากันแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างนะคะทุกคนเราจะมาชิมทีละอย่างนะคะเนี่ย
เผ็ด
ลืมบอกไปนะคะ ส่วนตัวข้าวเป็นคนไม่ทานเผ็ดค่ะทุกคน เรามาดูซิว่าจะเป็นยังไง
เอาเลย
ไม่เป็นไรหรอก
นี่นะคะทุกคน ขอชิมหน่อย
มันจะมีซอสอันเนี้ย
ร้อนนะ
ซัมเบาใช่ไหม
เผ็ดแน่ เลยค่ะ
Yeah, sambal, sambal. มีซอสซัมเบากินด้วยกันได้ เป็นเหมือนน้ำพริกอะของที่นี่
เผ็ดเหรอ เผ็ด เดี๋ยวแหวกให้ ไม่เท่าไหร่ ไม่อาจจะไม่เท่าไหร่ ตอนแรกมันเหมือนมัน
คำว่าเผ็ดของเขาอาจจะแบบบ้านเรา
แล้วเราก็ไปทยอยชิมนะคะ อย่างละคำสองคำค่ะทุกคน ตักมางี้แบ่ง3นะจะไม่ได้กินคนเดียวนะ
เอาด้วย อร่อยกินไม่พูดไม่จา
พี่ปอยผู้ที่อร่อยทุกสิ่งอย่าง เขียวตุยตุยน่ารักมาก
ขโมยไปด้วยแล้วกันนะ
อร่อยความหวานของข้าวโพดอร่อย
ไก่สะเต๊ะ
เนี่ย
เพ่เพ่วางตรงนี้เลยเพ่เดี๋ยวหนูจัดก่อน
อันนี้คือ อะไร พี่ติงทานได้เลยค่ะ
พี่ติงกับพี่ซาฮีน่ารักมากๆเลยนะคะ นั่งถือกล้องมองพวกเราชิมนะคะ
ทานได้เลย อันนี้ขอชิมหน่อยนะ
ขอชิม
มันไก่หวานอ่ะใช่ไหม
เขาหวานกับบ้านเราใช่ไหม
หวาน หวานอันนี้หวาน อันนี้เขาบอกว่าเผ็ด
แล้วก็มาถึงที่เด็ดค่ะทุกคน ปลาราดพริกค่ะ พริกแบบพริกจริงๆนะทุกคน
ก็เลยแยกให้นะคะด้วยความที่ว่าเราไม่ทานเผ็ดค่ะ เฮ้ยแต่ว่าเขาแปลกกว่าบ้านเราก็คือว่า ปกติบ้านเราจะราดเป็นน้ำปลาเนาะพี่เนาะมันจะมีน้ำแต่อันนี้ก็คือไม่มีน้ำนะคะมีแต่เครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก
เปล่าหรอกค่ะ มันคือพริกค่ะ พริกจริงๆ พริกล้วนๆเลยจ้า
เดี๋ยวลองทานดู นี่นะคะเครื่องอยู่ข้างใน อร่อย
อร่อยไหมเผ็ดไหม
เผ็ดอันนี้เผ็ดแล้วก็เค็มแล้วก็เผ็ดเผ็ดกว่าอันนี้เยอะ
อันนี้มันเหมือนอ๋อมันเป็นเครื่องในข้างใน มันเป็นเครื่องแกงข้างในอ่ะ
เผ็ด
เผ็ดนี่มันคือเผ็ดเผ็ดของแท้เลย
<laughs>
เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนสีแล้วนะเผ็ดหนูเผ็ดอยู่เป็นเพราะหนูไม่กินเผ็ดหรือเปล่า
อันนี้นี่
อันนี้อะไรคะ
ข้าวอย่างหนึ่งไม่เผ็ดอันนี้เขาแยก มาให้ ข้าวกินได้เลยเนี่ย
ขอยกได้ไหมคะ
ตักเลย
อันนี้เป็นข้าวที่แบบไม่เผ็ดนะคะอันนี้พี่เขาทานมาอุ้ยอุ้ยหนูเผ็ดอ่ะพี่
นี่กินน้ำก่อน
เผ็ดจริงดูเหลืออันนี้เดี๋ยวค่อยชิมโอเคค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตขอไปแบบไม่ไหวแล้วนะคะโอเค
หลังจากเราทานทุกสิ่งอย่างไปแล้วก็เผ็ดมากๆเลยนะคะตบท้ายด้วยขนมหวานยกซดไปเลยสิ
ขอลองชิมดู
หวานตัดขาไปเลย